สรุป ห้า มาตรการเยียวยาโควิดรอบใหม่ ล่าสุด มีอะไรบ้าง มาฟังเลย
ทันข่าวทันเหตุการณ์กดติดตามทั้ง Facebook และ YouTube ข่าว สามทีวี เอาไว้เลย อย่าลืมกดเพิ่มเพื่อนในไลน์เพื่อพูดคุยกับข่าว สามทีวี ไม่ว่าจะเป็นข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐ เงินอุดหนุนเด็ก ผู้พิการ เงินเกษตรกร หรือมาตรการต่างๆที่รัฐบาลอัปเดตและช่วยเหลือประชาชน หรือติดต่อโฆษณากับข่าว สามทีวี ได้แล้วที่ ไลน์ แอดสามารถสแกน คิว อาร์ Code ข้างหน้าคลิปนี้ได้เลย หรือจะกดที่ลิงก์ข่าว สามทีวี หรือจะค้นหาเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า แอท เจ็ดแปดสอง อี เอฟ แอล ยู แอล แล้วเพิ่มเพื่อนกับข่าว สามทีวี ได้เลยนะครับ
ค่ะ นอกจากมาตรการจัดการการระบาดและผลกระทบจากโควิด สิบเก้า แล้วนะคะ มาตรการเยียวยาโควิดหรือเงินเยียวยา รวมทั้งความช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ดังกล่าว ก็กลายเป็นอีกประเด็นสำคัญค่ะ ที่สังคมกำลังให้ความสนใจอยู่ในขณะนี้ โดยวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ก็ได้มีข้อสรุปความคืบหน้าของมาตรการต่างๆที่ประชาชนอยากรู้ค่ะไม่ว่าจะเป็นเราไม่ทิ้งกันนะคะ จะมีรายละเอียดอย่างไร รวมไปถึงเยียวยาเกษตรกรค่ะ จะเปิดลงทะเบียนเมื่อไร หรือแม้แต่ความคืบหน้าของโครงการคนละครึ่งรอบใหม่ จะแตกต่างหรือมีรายละเอียดเพิ่มเติมจากครั้งที่ผ่านมาอย่างไรนะคะ รวมทั้งโครงการเราชนะที่เพิ่งมาใหม่สดๆร้อนๆเลยว่ามันคือโครงการอะไร วันนี้นะคะ แหล่งข่าวของเราค่ะกรุงเทพธุรกิจนะคะ เขาก็ได้มีการสรุปรายละเอียดและก็ข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับมาตรการต่างๆ โดยสรุปเป็น ห้า มาตรการนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดพร้อมๆกันในคลิปนี้ได้เลยค่ะ มาเริ่มกันที่มาตรการที่หนึ่งนะคะ เป็นมาตรการลดค่าไฟฟ้า สอง เดือนค่ะ ตามใบแจ้งหนี้ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยให้ใช้ไฟฟ้าฟรี เก้าสิบ หน่วยแรกค่ะ มาตรการนี้นะคะ มีข้อกำหนดสำคัญให้สำหรับบ้านพักอาศัยที่ใช้ไฟไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยต่อเดือนเท่านั้นนะคะ สำหรับบ้านพักอาศัยที่ใช้ไฟเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยต่อเดือน จะเป็นการให้ส่วนลดค่าไฟตามเงื่อนไขโดยรายละเอียด มอบหมายให้กระทรวงการคลังชี้แจงต่อไป ทั้งนี้ค่ะไม่รวมส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจที่ให้สิทธิ์ใช้ไฟฟ้าฟรี ห้าสิบ หน่วยแรกเท่านั้นนะคะ ส่วนมาตรการที่สองนะคะ เป็นการลดค่าน้ำ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สอง เดือนเช่นกันค่ะ ตามใบแจ้งหนี้ตั้งแต่กุมภาพันธ์ถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยการเยียวยาโควิดตามมาตรการนี้นะคะ สงวนไว้เฉพาะบ้านที่อยู่อาศัยและกิจการขนาดเล็ก ไม่รวมส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจค่ะ มาต่อกันที่มาตรการที่สามนะคะ เป็นการช่วยเหลือค่าอินเทอร์เน็ต รายละเอียดเรื่องนี้นั้นนะคะ ที่ประชุมครม.ได้มอบหมายให้กระทรวงดิจิทัลค่ะ เพื่อเศรษฐกิจและสังคม หารือร่วมกับผู้ประกอบการและคณะกรรมการ กิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือว่ากสทช.นะคะ เพื่อเพิ่มความเร็วอินเทอร์เน็ตบ้าน และก็โทรศัพท์มือถือ ในการสนับสนุนการทำงานที่บ้าน หรือว่า work from home รวมทั้งสนับสนุนการโหลดแอปพลิเคชันหมอชนะฟรี โดยไม่คิดค่า Data เป็นระยะเวลา สาม เดือนค่ะ มาตรการที่สี่ค่ะ เป็นโครงการคนละครึ่ง ให้ขยายสิทธิ์เพิ่มอีก หนึ่งล้านเสียง นี่ถือเป็นหนึ่งในความช่วยเหลือที่ประชาชนสนใจที่สุดเรื่องหนึ่งเลยนะคะ สำหรับความคืบหน้าของการเปิดลงทะเบียนคนละครึ่งรอบใหม่ โดยโครงการดังกล่าวจะเริ่มเปิดให้ลงทะเบียนในวันที่ ยี่สิบ มกราคมนี้ค่ะ ก่อนที่จะสามารถใช้สิทธิ์ได้ในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป ต่อกันที่มาตรการที่ห้านะคะ เป็นมาตรการเราชนะ จ่ายเงินเยียวยารายละ สามพันห้าร้อย บาท สอง เดือนด้วยกัน อันนี้เป็นมาตรการล่าสุดจากรัฐบาลเลยนะคะ หลังจากที่ประชุมครม.สรุปรายละเอียดความช่วยเหลือเยียวยาโควิดรอบใหม่ครั้งนี้ โดยได้กำหนดเงินเยียวยาที่เหมาะสมอยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย บาทต่อคนต่อเดือน เป็นระยะเวลา สอง เดือน โดยรับเงินเยียวยาภายใต้โครงการเราชนะ โดยจะมีการนำไปเสนอคณะรัฐมนตรีอีกครั้งนะคะ ในวันอังคารที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งประชาชนได้รับเงินเยียวยาก้อนนี้ภายในสิ้นเดือนมกราคม หรือไม่ก็ช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นอย่างช้านะคะ โดยจะต้องรอรายละเอียดที่ชัดเจนต่อไปค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีมาตรการอื่นๆ เพื่อลดภาระค่าครองชีพ และก็ช่วยเหลือประชาชน ในภาวะวิกฤตเศรษฐกิจจากโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะ ได้แก่ขยายเวลาลดภาษีที่ดิน แล้วก็สิ่งปลูกสร้างค่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกหนึ่งปี แล้วก็ยกเว้นค่าธรรมเนียมการโอนเหลือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยอันนี้จะเสนอครม.อีกสองสัปดาห์ แล้วก็เป็นมาตรการแบงก์รัฐค่ะ โดยการเติมสภาพคล่อง สองจุดหกแปด แสนล้านบาท รวมไปถึงมาตรการสำหรับผู้ใช้แรงงานนะคะ โดยมีดังนี้ค่ะ ก็จะเป็นการขยายเวลาลดหย่อนส่งเงินสมทบประกันสังคมนะคะกรณีว่างงานจากการถูกเลิกจ้างก็จะได้รับเงินชดเชยอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างปีละไม่เกิน สองร้อย วัน แล้วก็กรณีว่างงานจากการลาออกนะคะ ก็จะได้เงินชดเชยอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้าง ปีละไม่เกิน เก้าสิบ วันค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือข้อสรุปนะคะ หลังจากที่มีการประชุมคณะรัฐมนตรี หรือว่าครม.นะคะ ในเรื่องของความคืบหน้ามาตรการต่างๆ ที่ประชาชนอยากรู้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นมาตรการลดค่าน้ำค่าไฟนะคะ รวมไปถึงช่วยเหลือค่าอินเทอร์เน็ตต่างๆ แล้วก็โครงการคนละครึ่งนะคะ ซึ่งจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนเพิ่มเติมในวันที่ ยี่สิบ มกราคมนี้นะคะ ใครที่สนใจมาตรการนี้ก็เตรียมตัวลงทะเบียนได้นะคะ ส่วนมาตรการสุดท้ายที่เพิ่งออกมาก็เป็นมาตรการเราชนะค่ะ ซึ่งจะจ่ายเงินเยียวยารายละ สามพันห้าร้อย บาท ซึ่งมาตรการตรงนี้นะคะ จะต้องรอเข้าครม.อีกครั้งหนึ่งในวันอังคารหน้าค่ะ ก็คือวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ นอกจากมาตรการเหล่านี้แล้วก็ยังมีมาตรการอื่นๆด้วยนะคะ ที่จะช่วยเหลือประชาชนนะคะ ที่ ประสบสภาวะในช่วงวิกฤตจากโควิด สิบเก้า ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการลดภาษีที่ดินนะคะ การเติมสภาพคล่องค่ะ รวมไปถึงการลดหย่อนส่งเงินสมทบประกันสังคมด้วยนะคะ ยังไงก็สามารถติดตามรายละเอียดกันตรงนี้ได้นะคะ
หากใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าข้อสงสัยก็สามารถเม้นใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ทั้ง YouTube และก็ Facebook นะครับ ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สามารถเม้นสอบถามคำถามปัญหาต่างๆนานาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องการได้รับเงินช้าหรือว่าไวนะครับ แนะนำอย่าทักข้อความไป ถ้าทักข้อความไปแล้วไม่มีทางตอบแน่นอนนะครับ เพราะว่าระบบข้อความของอ่าข่าว สาม ทีวี ทั้ง YouTube แล้วก็แชท Facebook ล่มนะครับเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องเล่นทักกันไปวันหนึ่ง สองสามร้อยข้อความนะครับ มองไม่เห็นเลยนะครับ ขาวโพลนไปหมดเลย แนะนำให้เม้นใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ถ้าใครรู้ก็สามารถช่วยมาเม้นตอบคำถามแล้วก็บอกเพื่อนหน่อยนะครับ ก็ช่วยๆกันเนาะนะครับ ข่าว สาม ทีวีก็ตอบไม่ไหว คำถามของท่านจะถูกนำมารวมกันแล้วก็ตอบคำถามในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ สำหรับคำถามที่พ่อแม่พี่น้องที่จะถามกันในคลิปนี้นะครับผม ข่าว สาม ทีวี นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ถ้าไม่อยากพลาด ก็ติดตามข่าว สาม ทีวี เอาไว้ดีๆนะครับ เช่น Facebook ก็ไปกดถูกใจเพจข่าว สาม ทีวี เอาไว้เลยนะครับผม แล้วก็ YouTube ก็อย่าลืมกดติดตามเพจข่าว สาม ทีวี เอาไว้เลยนะครับ เพื่อที่พ่อแม่พี่น้องจะไม่ได้พลาดโอกาสสิทธิต่างๆนานานะครับ เช่นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเงินเยียวยา หรือว่าโครงการใหม่ๆของรัฐบาลที่เขาจะมีมาช่วยเหลือประชาชนนะครับ จะได้เป็นการบอกต่อกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรเงินอุดหนุนเด็ก หรือเป็นเงินช่วยภัยแล้ง เงินเด็กแรกเกิด เงินค่าเทอมลูกนะครับผม สุดท้ายนี้ข่าว สาม ทีวี ไม่มีอะไรจะขอมากมายครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่รับฟังรับชม ก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยมีเงินมีทอง มีโชคมีลาภนะครับ อาจจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับ ไม่ที่หนึ่งก็ที่สองที่สามก็ยังดีนะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่กำลังฟังตอนนี้ ขอให้พบเจอแต่ลาภลอยนะครับผม ได้เงินได้ทองเงินทองไหลมาเทมานะครับ ขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับ อย่าเจ็บอย่าไข้นะครับ สาธุ อย่าลืมกดติดตามช่องข่าว สาม ทีวีด้วยนะครับ สำหรับนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ